ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สุดารัตน์ฟาดแรงการเมืองเลอะเทอะไร้จริยธรรมหลอกล่อคนพรรคอื่นร่วมรัฐบาลก็ตามที่เราทราบนะครับว่าตอนนี้นะครับการจัดตั้งรัฐบาลนะครับที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าร้อนแรงอย่างมากนะครับแย่งชามข้าวหมากันอย่างสุดความกำลังนะครับแต่ละคนนะครับก็อยากเข้าไปร่วมรัฐบาลยอมทุกอย่างทำทุกวิถีทางครับไอ้พรรคที่ต้องการที่จะเป็นรัฐบาลต้องการรวมเสียงข้างมากก็หลอกล่อนะครับให้ทำการยกมือโหวตให้เลือกนายกสุดท้ายก็หักหลังกันละเนระนาดบอกเลยครับว่างานนี้นะครับก็เรียกว่าการเมืองนะครับฉะกันแบบเรียกว่าดุเดือดอย่างมากแต่คำถามคือการเมืองแบบนี้ประชาชนได้ประโยชน์อะไร ประชาชนได้อะไรตรงไหนซึ่งแน่นอนครับเรานะครับในฐานะประชาชนก็ต้องตั้งคำถามนะครับและวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นว่านักการเมืองเหล่านี้พรรคการเมืองแบบนี้นะครับสมัยหน้าเราจะเลือกให้เข้ามานะครับเป็นตัวแทนของพวกเราอีกไหมไอ้พวกที่ไม่คิดถึงประเทศชาติไม่คิดถึงประชาชนคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของพวกพ้องนะครับต้องการแค่ผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น28 สิงหาคม 257 คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยโพสต์ข้อความนะครับทาง Facebook ว่านะครับเมื่อสักครู่มีเพื่อนส่งข่าวนี้มาให้ดิฉันดูตามข่าวมีความปรากฏว่านายสรวงศ์เลขาธิการพรรคเพื่อไทยเดินหน้าหาพันธมิตรแบบยกพรรคและยกก๊วนทั้ง ประชาธิปัตย์ ไทยสร้างไทยธรรมนัสพรรคเล็กหวังมีคะแนนเสียง319เสียงหรือมากฝ่าตอนโหวตอุ๊งอิ๊งดิฉันและกรรมการบริหารพรรคไทยสร้างไทยขอยืนยันว่าพรรคไทยสร้างไทยขอทำหน้าที่ฝ่ายค้านเพื่อตรวจสอบรัฐบาลชุดนี้ดังนั้นในการให้ข่าวจากฝั่งใดก็ตามอย่ามาอ้างชื่อพรรคไทยสร้างไทยไปสนับสนุนรัฐบาลชุดนี้อย่างเด็ดขาดในการโหวตเลือกคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีมีสสของพรรคไปโหวตให้6คนซึ่งพรรคได้ให้กรรมการจริยธรรมของพรรคดำเนินการเรียกทั้ง6คนมาสอบข้อเท็จจริงโดยเรียกมาทีละคนเพราะพรรคต้องอำนวยความยุติธรรมให้กับทุกคนอย่างเต็มที่จะให้ทุกคนได้มีโอกาสชี้แจงและรับฟังเหตุผลของแต่ละคนอย่างตรงไปตรงมาซึ่งคณะกรรมการจริยธรรมได้พิจารณาลงโทษคนแรกไปแล้วโดยมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยเพราะการกระทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง และผู้บริหารพรรคกำลังพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อผู้กระทำความผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงต่อไปการที่เป็นนักการเมืองที่ดีเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องมีคุณธรรมนะครับด้วยดิฉันจึงวางหลักคิดไว้ในการทำงานให้คนในพรรคยึดธรรมเป็นอำนาจและต้องใช้อำนาจที่ประชาชนมอบให้มาทำงานรับใช้ประชาชนด้วยความสุจริตไม่ทรยศหักหลังประชาชน การเมืองที่คิดแต่การแย่งอำนาจเพื่อให้ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาล ทั้งการตระบัดสัตย์ละทิ้งอุดมการณ์การใช้เงินและตำแหน่งมาหลอกล่อคนของพรรคอื่น โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้อง และจริยธรรมอันดีทั้งที่นักการเมืองควรเป็นตัวอย่างให้ดีกับสังคม และยังไม่ละอายใจกล้าออกมาพูดว่าพร้อมที่จะดึงคนพรรคการเมืองอื่น ออกมาแบบเป็นก๊วนก็ได้เป็นอำนาจของตัวเองทั้งที่พรรคการเมืองนั้นเขาไม่เห็นชอบ ถือเป็นการกระทำลายระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าข่ายการกระทำความผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง การเมืองยุคเลอะเทอะไร้จริยธรรมเริ่มต้นด้วยความไม่ตรงไปตรงมา แล้วต่อไปจะทำงานให้ประชาชนอย่างซื่อสัตย์สุจริตได้หรือ ดิฉันขอฝากนายกอุ๊งอิ๊งในฐานะคนรุ่นใหม่ให้ช่วยแก้ไขความเลอะเทอะไร้จริยธรรมทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นในขณะนี้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับจากคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ในการขับสสนะครับที่ขาดเรื่องของจริยธรรม มันจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่านะครับ จะเป็นชนวนที่ต่อไปเอาไปร้องเรื่องของจริยธรรมสสนะครับ จริยธรรมของนะครับ รัฐมนตรีหรือเปล่า โอ้โห อันนี้ผมบอกเลย โดนขับออกเพราะผิดจริยธรรม ถ้าเอาคำที่นี้ที่ตัดสินตรงนี้ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห อันนี้ผมบอกเลยครับว่าแน่นอนครับ งานนี้สนุกแน่ๆครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ